ขับถ่ายไม่ใช่แค่เรื่องของอายุ หลายคนนะคะ เข้าใจว่าพออายุมากขึ้นลำไส้เราก็คงทำงานลดลง แล้วปัญหาขับถ่ายก็เป็นเรื่องปกติ จริง ๆ ไม่ใช่นะคะ มีงานวิจัยชี้ว่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสังคมสูงอายุ แต่คน 70-80%ไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมเคล็ดลับของคนญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่เขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายก็คือเรื่องของการกินค่ะ คนญี่ปุ่นนะคะเขาทานผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสี ที่สำคัญพวกอาหารหมักดองของญี่ปุ่นเขาจะมีเยอะมาก ที่เราจะเห็นกันก็จะมีแบบนัตโตะมีจุลินทรีย์ตัวดีเยอะ แล้วก็ยังมีมิโซะนะคะ ก็ถือเป็นแหล่งของจุลินทรีย์ตัวดี เวลาทานต่อเนื่องต่อเนื่องเข้าไปก็คือเท่ากับเป็นการเติมสมดุลของจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ ก็เลยทำให้คนญี่ปุ่นนะคะเขาไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายเลยพอไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย สุขภาพกายสุขภาพจิต รวมถึงสุขภาพองค์รวมเรื่องของภูมิคุ้มกันทุกอย่างคือดีไปด้วยกันหมดเลยค่ะ เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คนญี่ปุ่นอายุยืนนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ